มากูก็เจอแบบนี้เลยวะ เหี้ย เหี้ย โดดโดดโดด
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา
เหี้ย
ให้เธอหมดความกังวลใจ
ไม่ไหว
จะไปในทันใด จะต้องไปถ้าใกล้ไกลถ้าหาก
เหี้ย มือไม่ไหวแล้วมืออะเหี้ย เฮ้ย
ที่เธอมีอยากเห็น
พอแล้วไอ้สัส
ยิ้มที่ชื่นบาน
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อยากเห็น
Help!
จากเธออ้าวเบอร์หนึ่งโดนยิง อยากให้เธอได้ดี สิ่งดีๆเรื่อยไป
เดี๋ยวตอนแรกก็นึกว่าพี่พิมพ์ผมเนี่ย
หากวันไหนเกิดทุกข์ภัยโปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ เบอร์สามเสียงเราใช้ได้เปล่า
กูไม่ไหวแล้วเหี้ย
<laughs> ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ เธอกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ตึงอยู่ตึงอยู่แล้ว
เจอเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นควบคุมใจ
ไอ้เหี้ย
ไม่ ก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ
พอเลยไอ้เหี้ยไอ้กูรำคาญเลยไอ้เหี้ย
ค่ำคืนเหน็บหนาว
มึงบอกกูลาก่อน
จับด้วยคน
Help!
อุ้ย ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ
มึง mark ก่อนดิว่ามันอยู่ตรงไหน
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
เดี๋ยวกูใช้สมาธิอยู่
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก
แย่แย่มากเลยเสียงมึงเนี่ย
เพียงเธอจับมือฉัน ที่จะคลื่นลม เธอห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นทางกับฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็ช้า
เฮ้ยอะไรวะ
น้ำคือเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่น ไหว
Please recall me. I'm recalling a teammate.
จะทำเช่นไรโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thanks.
กอดฉันไว้เธอ
สวย
ใครมายิงปืนอยู่แถวนี้
ดี
โอเคแตก หากเปรียบชีพชีวิตเขาเยอะอีก แล้ว
Watch out!
ในยามสุขล้นจนใจมันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุง ดังพายุที่โหมเข้าใส่ บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหาย ไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
โอ้ยเหี้ยเกมตึงอยู่เนี่ย
Help!
อย่างน้อยก็ทำให้
อุ้ย
เราได้เห็นถึงความ
Watch out!
มึงร้อง
แตก
Help!
แต่เพลงไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
ต่าง เราแพ้แล้วเพื่อนเราให้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมาช่วยนะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
Watch out!
เบอร์หนึ่งอยู่หลังนี้เบอร์หนึ่ง
ทำให้เราได้เข้าใจ
Watch out!
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องเพลงไม่จบสักทีแต่ อุ้ยโดน ไอ้เบอร์สอง
สวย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  มันรักไม่ได้ เป็นธรรมดาที่เราต้องไว
อยู่หลังต้นไม้
ปาระเบิด
Watch out!
เบอร์สอง
ปาระเบิดไปเลยเออ เราเคยมันเปลี่ยนไป
ทุบกูก่อนก็ได้
และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุง
ทุบใส่ก่อนก็ได้
ดังพายุที่โหมเข้าใส่
อย่าไปฟังมันนะเบอร์สอง
บอกกับตัวเองเอาไว้มาแล้ว
มัน เฮ้ยสวย
มีวันหาย ไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ดูดิเบอร์หนึ่ง
อดทนเวลาที่ฝนพรำ
ทุบเรือออก
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้ถึงความแตกต่าง
Help!
เมื่อวันเวลาที่ฝนซา ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
Help!
อุ้ยโดนล้อมอ่ะ
ตลอด For me
โอ้ยที่ตายมันยังไม่จบอีกนี่
For land Marie I found a girl You look so sweet.
เหี้ย